ณ ศิริราชเคยอยู่ ดูแล ขวัญ พอถึงวันอำลาการ นั้นใจ หาย ท่านทุ่มเททำงานด้วยใจกาย จำฝากไว้ ให้รุ่นหลัง สืบสาน การ กราบขอพรเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เสริมชีวิต บันดาลพร ทุกสถาน แปดสิบเก้าบุคลากรของฝ่ายการ ประสบสุข เจริญขวัญ ตราบนาน เทอญ